ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับจอสค่ะ Jossy Berry นะคะซึ่งวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะกับคลิปเห่อแกะกล่อง คือจอสจะบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยที่จอสซื้อกระเป๋าชาแนลมาใช่ไหมแล้วก็มาทำเป็นคลิปเปิดกล่องให้กับทุกคนได้ดูกันจะบอกว่า feedback ดีมาก แล้วก็จริงๆหลายๆคนเนี่ยคือขอกันเข้ามาว่าแบบอยากให้พี่จอยมาเปิดกรุกระเป๋าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้จะยังไม่ได้มาเปิดกรุเพราะว่าพี่จอยเพิ่งจะไปถอยกระเป๋าใหม่มานะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะน้องก็อยู่กับเราแล้วนะคะ ในถุงนี้ค่ะ สวยงามมาก คือจริงๆจะบอกว่าเท้าความไปเมื่อตอนที่เราซื้อกระเป๋าชาแนลใช่ไหมก็คืออย่างที่บอกแหละว่าใบนั้นเนี่ยมันด้วยความที่ว่ามันเป็นหนังแกะแล้วก็มันค่อนข้างที่จะแบบว่าอ่อนโยนบอบบางอะไรเงี้ย พี่ก็เลยไม่อยากจะเอามาแบบ สะพายในชีวิตประจำวันให้มันบ่อยมากก็คือจะใช้แค่แบบออกงานหรือว่าโอกาสพิเศษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยมานั่งคิดว่าแบบคืออยากได้อีกสักใบหนึ่งที่เป็นใบที่แบบมีความแข็งแรงทนทานก็คืออาจจะเปลี่ยนเป็นหนังอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันอย่างนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าพี่จอยได้ใบไหนมานะจ๊ะโอเคถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะ หยิบออกมาแล้วนะคะ อ่ะกลับหลังค่ะ <laughs> อยู่ตรงนี้นะคะคือจะบอกว่าข้างในกล่องเนี่ยคือจะได้อะไรอีกอะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะอันนี้จะเป็นนามบัตรของพนักงานนะคะไม่มีอะไรแล้วก็ อ๋ออันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น voucher ก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเกิดว่าเราซื้อครบ 1,000 2,000 อะไรก็ไม่รู้ก็จะได้แบบเป็น gift voucher แทนเงินสดอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะได้มาทั้งหมด800 บาท ซึ่ง800 บาทเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้กับแบรนด์อะไรก็ได้ที่ห้าง อันนี้ซื้อมาจาก M Quartier นะคะ ก็เป็นอะไรที่คุ้มเพราะว่าพอเราใช้จ่ายแล้วเราก็คือเหมือนกับว่าได้เงินสดคืนมาเพื่อที่จะไปช็อปต่ออะไรเงี้ย ซึ่งครั้งที่แล้วที่ไปช็อปที่พารากอนเนี่ยไม่ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ที่ M Quartier ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเรามาดูกันที่น้องคนนี้นะจ๊ะ คืออันนี้เป็นลักษณะกล่องของเขานะคะ จอนให้ดูใกล้ๆ ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะโฟกัสหรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โบจะอยู่ข้างหลัง เอาออกมานะคะ ตัวกล่อง ตรงนี้จะเป็นกล่องแล้วก็มีอันนี้ด้วยกันแบบกันชื้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวก care card นะคิดว่า ราคานะคะ ราคาอยู่ที่ 57,400 บาทนะคะสำหรับใบนี้ก็จะถูกกว่า Chanel ลงมาหน่อย แล้วก็ได้ใบใหญ่กว่าด้วยนะคะ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวขอแกะดูนะคะ มันจะเป็นซองแบบนี้ค่ะ ซองจดหมายเล็กๆ หมายสารจาก Saint Laurent ค่ะ ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นป้ายนะคะคืออะไรก็ไม่รู้ คือมัน อันนี้มันจะไม่เหมือน Chanel นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น care card นะคะ อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เขียนว่า made in Italy ค่ะ เฮ้ยอาจจะเป็นใบเสร็จหรือเปล่า อาจจะต้องเก็บไว้นะคะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นใบแบบ ใบ certificate นะคะ คือมันจะมาเป็นกระดาษแข็งเฉยๆอะคือมีความรู้สึกว่าแบบไม่ได้เลิศอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นชาแนลเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นเหมือนพลาสติกแข็งๆ ซึ่งจะดูหรูกว่านะคะ โอเคไม่เป็นไรเรามาต่อกันที่ข้างในกันเลยดีกว่า เฮ้ยแก ฉันตื่นเต้น คือถุงเขาโอเคเลยนะ มันจะเป็นถุงผ้าแบบสีดำแบบนี้ก็ค่อนข้างหนา แล้วก็ข้างในเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นสีขาว แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันจะเป็นแบบถุงสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปิดออกมา <laughs> มันคือใบนี้นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ เห็นปะ นางมีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ที่แน่ๆคือนางจะเป็นwallet on chain นะคะ คือพยายามหาป้ายชื่อแต่ว่าหาไม่เจอนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจอเชื่อว่านางน่าจะมีชื่อว่า คือน่าจะประมาณแบบMonogram Metallic Chain Wallet อะไรอย่างนี้สักอย่างหนึ่งนะคะ ก็ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีที่จอเลือกมาเนี่ยก็คือจะเป็นสีดำเนื่องจากว่าคือสีดำเนี่ยมันก็จะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีกว่านะคะ แล้วก็จะเป็น หนังที่แบบว่าปั๊มเป็นลายคาเวียร์ซึ่งจริงๆทาง Saint Laurent เนี่ยเขาจะมีชื่อของเขาต่างหาก แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์นะคะ อย่างที่เห็นว่าจะเลือกมาเป็นสีเงิน เนื่องจากว่าสีเงินเนี่ยมันจะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายกว่า มันจะสามารถ match กับแบบนึกออกป่ะแบบกลางวัน look สบายๆใส่ยีนใส่เดรสใส่อะไรก็คือ match ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าสีทองเนี่ยก็จะเป็น feel แบบหรูขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็จะเหมาะแก่การออกงานกลางคืน งานแต่งอะไรอย่างนี้มากกว่า แต่เอาจริงๆนะ ใจอะชอบสีทอง เพราะว่าสีทองมันสวยมากแล้วมันแบบตัวโซ่ตัวอะไรเงี้ยมันแวววาวมาก ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะเอาตัวฮาร์ดแวร์เงินเนี่ย จอยมีวิธีการเลือกยังไงรู้ไหมคือชอบทั้งสอง ไม่สามารถเลือกได้จริงๆ คือมันแบบ50-50คือแบบมีใจให้ทั้งคู่อะเหมือนกับแบบเวลามีผู้ชายสองคนมาจีบอะไรเงี้ยก็คือแบบก็อยากได้ทั้งสองจอยก็เลยขอให้พี่พนักงานที่ช็อปนะคะ หยิบใบใหม่มาให้ดูก็คือใบที่แบบมีอยู่ในสต็อกที่เราจะซื้อกลับบ้านนะคะ ก็ให้เขาหยิบมาทั้งตัวสีเงินแล้วก็สีทอง เพื่อที่เราจะได้มาดูแบบทะลุปรุโปร่งทั้งข้างในข้างนอกว่าแบบเราชอบใบไหนมากกว่ากัน เพราะจะเชื่อว่าแต่ละใบที่ผลิตออกมาเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเป็น handmade ตัวหนังตัวอะไรอะไรเงี้ยมันจะต้องมีแบบข้อที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ แล้วปรากฏว่าตัวสีเงินเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะตรงเนี้ยหนังหนังมีความ shiny มากกว่า มันดูแบบมันจะดูแวววาวกว่าตัวสีทองที่พี่เขาหยิบมาให้ดูนะคะ แล้วก็ตรงฮาร์ดแวร์ตรงเนี้ยมันเป็นรอยน้อยกว่า สีทองเนี่ยเหมือนกับว่าพอมันเป็นรอยหรือเป็นอะไรเงี้ยมันจะเห็นชัดมาก แต่สีเงินมันจะเห็นชัดน้อยกว่า ก็เลยตัดสินใจเอาใบนี้มานั่นเองค่ะนี่นะคะเดี๋ยวจอจะขออนุญาตดึงเอากระดาษข้างในออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะว่าข้างในนางมีอะไรบ้างโอเคค่ะเรียบร้อยสวยงามตอนนี้ก็คือเอา กระดาษห่อๆต่างๆออกแล้วนะคะเห็นสายปะคือสายเงินเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะมันก็สวยก็แวววาวอยู่โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะคือจะบอกว่าเฮ้ยช่องนางเยอะจริงๆนะอันนี้ต้องยอมนะคะอ่ะขยับไปดูใกล้ๆนะคะมันเป็นสีดำอาจจะมืดนิดนึงนะคะก็คือเป็นตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นสำหรับใส่การ์ดอะ10นะคะแล้วก็ข้างในนี่อีก10แล้วก็ข้างหลังที่ใส่การ์ดก็คือจะเป็นช่องใหญ่อีกช่องนึงนะคะแล้วก็จะมีช่องใหญ่ตรงนี้อีกระหว่างซิปนะคะ2อันนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซิปอย่างที่บอก ชื่อ ช่วงที่เป็นซิปเนี่ยจอร์จคิดว่าคงจะเอาไว้ใส่พวกแบบเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ข้อดีของเขาก็คือสายตรงนี้นะคะมันสามารถถอดออกได้ด้วยแล้วสำหรับวิธีการสะพายนะคะเดี๋ยวจอร์จจะทำให้ดูนะคะมันสามารถสะพายได้ประมาณ 3-4 แบบเลยนะคะก็คืออย่างแรกเนี่ยก็จะสะพายโดยที่เป็นสายยาวๆปล่อยลงไปแบบนี้เลยนะคะแล้วก็แบบที่2เนี่ยก็คือสามารถ cross body ได้นะคะเวลา cross body เนี่ยก็จะค่อนข้างพอดีแล้วก็ทะมัดทะแมงนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อาจจะตัวเล็กหน่อยนะคะก็สามารถไขว้สายเพื่อปรับให้ตัวสายเนี่ยมันสั้นขึ้นมาค่ะก็จะพอดีมากขึ้นนะคะแบบนี้นี่เองค่ะและอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือการปรับให้สายเนี่ยเป็น2สายก็คือวิธีนี้เนี่ยมันก็จะเหมาะแก่การออกงานกลางคืนปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะดูแบบว่าหรูหราขึ้นมาอีกนิดนึงนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ติดตามชมอย่าลืม subscribe channel จอส ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าวิดีโอหน้าเราจะมีอะไรเจ๋งๆมาให้ดูกันอีกก็จะได้ไม่พลาดนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย